ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบพี่ Darcury กันแล้วในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมใหม่ครับไอ้ทุยติดไหมครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมเอ่อ Kingdom War นั่นเอง ลืม เออเห็นเงินแบบเพชรแบบนี้นะฮะ มาฮะมาเล่นกันเลยนะ ผม no Wi-Fi นะ ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi แต่ตอนอัดคลิปที่ผมจะลงคลิปเปิดแน่นอนไม่งั้นก็ลงคลิปไม่ได้ อือ โอ้ยโอ้ยละละละ นี่แบบเกมนะโคตรน่าเล่นนะ อืม อืม เฮ้ยเออกี่ตัวอะไรวะนะ ชนะแล้วเร็วมาก เอาโคตรเร็วอะ easy ก็มา easy อะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับ easy bro easy bro easy มันโคตรจะ easy อืมเราเอามนุษย์เลื้อยคลานออกเอ๊ะอัศวินมนุษย์เลื้อยคลาน ปะ มันชุดหลี คล้ายๆชุดหลีใน Free Fire Free Fire ต้องรอหน่อยนะครับ ผมเล่นแน่นอนนะ ผมก็จะมา นี่เราแต่งผู้ชายไปออกผู้หญิงมั่งนะครับหลังจากที่เรา ผู้ชายเอ้ยแต่งผู้หญิงไปอ่อนผู้ชายแล้วครั้งนี้เราจะต่อย ครั้งนี้เราจะอ่อยผู้ชายไปอ่อนผู้หญิงแต่ว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เนี่ย เท่มาก อินิโซนิกาโซนิโจนิเจนิ ยังไม่ทันตีเลยทำไมป้อมมันแตกเร็วแตกเร็วจังเลยเต้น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 มันมาเดินถึงตอนไหนวะเนี่ยอ่ะโอเคถึงถึงแล้ว ถึงขอบแมปทันทีเนาะ อ่ะตู้ต่อไปกันเลย ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเพราะผมเก่งเกิน เอ่อ อันจัดไปเลยละกันนะตัวเนี้ยดึงโอ้โห อ่ะเราลองเอาตัวนี้ไปจะสู้ได้ไหม สู้พี่ยักษ์ พี่ยักษ์โอ้พี่ยักษ์ตีเบามากครับน้องๆ พี่ยักษ์ตีเบามากยอดมาก อย่างชอบเลย โอ้โหตัวนี้โอ้โหตัวนี้ตีหกร้อย ตียักษ์ ตีเบาเอ้ยตีแรงกว่าพี่ยักษ์ประมาณร้อยล้านเท่า เนี่ยเวลาผมออกลงเลยครั้งนี้ผมได้ไปตีป้อมแน่นอนป้อมมันอยู่ ใต้ตีป้อมแน่นอน ตีป้อมแน่นอนนะครับ มา ตัวนี้ตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร มันคือตัวอะไร โอ้โหอย่างเท่เลย เฮ้ยมันเท่เหมือนกันเนี่ยอยากลองเอาไปใช้ปะ ไหนวะไอตัวนั้นไอนินจา ไอ้นี่นินจานี่กี่บาทวะ พันเออโอ้สี่ร้อยสามสิบเลยเหรองั้นเราค่อยใช้แล้วกัน ใช่หรอกมันแพง ใช่หมายถึงเงินในแบบนี้นะเออจริงผมมีเป็นมีคนร้อยล้านละ <laughs> หมายถึงเงินแบบตรงเนี้ยตรงที่ผมผลิต แบบก็จะส่งไปได้ตัวนี้มันมาตีป้อมเรา อ่ะครั้งนี้ฮะตัวนี้ได้ออกลงเลย ยาโอ้ ตีโคตรแรงลาก่อนพี่ปาบปูบ ทีเดียวกระเด็น ตอนนี้เลื่อนมันเริ่มใกล้เข้าใกล้กับป้อมเราแล้วนะ <coughs> ปัก มาก่อนนะทุกคนที่ผมเล่นอะ <coughs> แพ้ตลอดเลยใช่หมายถึงด่านที่ผ่านๆมาแล้วก็ด่านนี้ด่านข้างหน้าแต่ตอนเนี้ย ผ่านทุกด่านอย่างแน่นอนอีอีวันนี้เราจะมาสู้ถึงด่านบอสตัวต่อไปนั้นได้แล้วก็จะ คลิป อืม เขาอยากให้ทำแบบ challenge แบบเจออะไรแล้วก็ปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเราจะเป็น challenge นะฮะแต่เราไม่ spoil นะฮะ มา ด่านที่ยี่สิบห้าฮะอันนี้คือด่านบอสตัวต่อไปเอ้ยเราจะเอาตัวละครตัวต่อไปเลยแล้วกันนะเราจะให้ทุกคนดูว่าตัวละครตัวต่อไปมันคือตัวอะไร อ่ะเอาตัวที่มันเอ่อเอ่อตัวเท่าๆกันแล้วก็ damage เท่าๆกันไปสู้ ไอตัวนี้แหละ ปุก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 เฮ้ยสูสีสูสีก็บ้าแล้ว คือสูสีแล้วเนี่ย มันไม่สูสี อืมมันติดแค่หกสิบสอง อ๋อน่าจะประมาณหนึ่งชาติ เอาตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ไหนคือบอส บอสอาจจะเป็นตัวนี้เป็นตัวใหญ่ก็ได้ไอตัวที่มันทุบปากปากปาก เออเออ ผมเคยเจอแล้วนะ นี่ไงจริงๆด้วย โอ้ แต่ผมลืม ผมเล่นกันตั้งแต่เด็กแล้วเออ เออสวยพี่สวย ใครอยากโหลดก็โหลดได้ครับชื่อเกมว่า Kingdom War นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูท้ายคลิปนะ โอเค ด่านสุดท้ายที่เราจะปิดคลิปในวันนี้นะฮะเอาคลิปนี้สั้นๆๆนะฮะคลิปนี้สั้นๆอุ้ยเดี๋ยว กลายเป็นพื้นหลังใหม่ฮะ อีพิกมาก ครั้งนี้สองตัวปะทะนี่ฮะ ยังไงล่ะ อันนี้ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหจะสู้ได้ไหมไม่รู้แต่ครั้งนี้มันมาสองตัวเลย ครั้งนี้เอาจริงว่ะนี่พี่ยักษ์เอาจริงว่ะ พี่ยักษ์เอาจริงว่ะโอ้โหพี่ยักษ์พี่ยักษ์เอาจริงว่ะพี่ยักษ์ทุบว่ะพี่ยักษ์ทุบว่ะ โอ้มันเสียอ่ะพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ไม่ตายอ่ะพี่ยักษ์ตาย ยังเหลือเลยในกระติดเดียว พี่ยักษ์สองตัวปะทะอีกตัวน้ำสามตัวเลยอือหืออือหืออือหือ โอ้นอสนอโอ้โหโอ้ ตัวนี้จะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ฉันเล่นเหรอวะ ตุ้มทุบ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 เอาไม่เริ่มไม่ไหวแล้ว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  ทุบทุบ ส่งอีกตัวไปฮะดักก็รับไม่ได้ โอ้โหพี่ยักษ์สามตัวมา อันนี้แหละค่อยๆเสมอกันหน่อยจะได้เสมอกันหน่อยนะไอตัวนี้ก็โดนทุบเหมือนกันฮะ พี่ยักษ์ตีมันตีมันไม่ไม่ไม่พี่ยักษ์ตีไม่หมู พี่ยักษ์ตัวใหญ่ตีมันหมูเขานะฮะอ่ะ มา ปัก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 ครั้งนี้ราคาจะได้ออกโลงอีกครั้งหนึ่งเขาจะไปตีป้อมมัน <laughs> ตึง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  ตึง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  ว้าว ว้าว ว้าวเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก very good มากอะ ตัวสุดนั่นตัวต่อไปนะโอ้โหโอ้โหหน้าน้ำแข็งอย่างเท่โอ้ตีแรงด้วยแต่ราคา โอเคก็สำหรับในคลิปนี้เกมนี้ก็อยากโหลดได้นี่นี่นี่ นี่ฮะ Kingdom War นะครับก็ใครอยากไปโหลดก็สามารถไปโหลดได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ See you again Good night bye.